ต๊ะเอ๋เจ๊ เอาจี๊ด มานั่งขมอหยังอยู่นี่ ดึกๆ ดื่นๆ เอา มาเข้าห้องน้ำเด้นี่ บ่แม่นได้มาเล่นกับแมวเด้นี่จี๊ด โอ๊ย มานั่งรอเจ๊ตั้งนานแล้ว รอยังไงก็ไม่มาสักที ร้องยังไงก็ไม่ได้ยิน ก็เลยมานั่งรออยู่หน้าห้องน้ำเนี่ย เปิดประตูให้เลย เดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ เลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไม่รู้จักเลยว่าแมวอะคิดถึง เอา มันสิมาคิดถึงหยัง เบิดมื้อเบิดคืนแท้จี๊ด เอา เปิดก็เปิดวะ เอาเข้ามา โอ้ย มีแมวตัวเดียวนี่ก็คักกะแน่เว้ยพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ย สบายใจได้เข้ามาละ ร้องไงไม่มีใครได้ยินเลย หลับลึกกันจริงๆ เลยเนี่ย โอ้ย คิดถึงเจ๊ที่สุดเลยเจ๊ อยู่เป็นเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเจ๊นะ ว้าย มันจักโมงจักยามละจี๊ด โอ้ ป๊าด พี่น้อง ตี 4 กว่า โอ้ย จี๊ด เบิ่งเวลาบ่ เป็นหยังคำปลุกคักปลุกแน่แท้เนี่ย ตี 4 กว่าเนี่ยจี๊ด 7 โมงค่อยมาปลุกเด้อ อย่ามาปลุกเช้าปานนี้จี๊ดเอ้ย เบิ่งเวลาเป็นบ่เนี่ย มาเล่นกันบาดทีเนี่ย อ่ะ อย่างนั้นแหละเจ๊ อย่างนั้นละ เกาไป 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 เอาอย่างนั้นแหละ แมวก็อยากได้ความรักนะเจ๊นะ เอ้า นี่ กัดฉันเลย เล่นแรง เล่นแรง โอ้ย ไผสิไปส่งบัดนี้จี๊ด โอ้ย ไม่อยากกลับเลย คอนโดเนี่ย เจ๊ไม่น่าถอยคอนโดมาเลยว่ะ โอ้ย หรือจะอยู่ในห้องน้ำนี่ละเจ๊ อยู่ในห้องน้ำนี่ดีไหมเจ๊ ไป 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 ไปเข้าห้องเจ้าของพุ้นน่ะ ซื้อคอนโดมาตั้งอย่างงามเลยพุ้นน่ะ ไปเบิ่งแหน่เป็นหยัง เฮ้ย ไป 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 นี่คอนโดนี่ โอ้ย คือเก่งแท้ว่าจี๊ด โอ้ย บอกง่ายแท้ว่า โอ้ย มาเป็นคนฮู้ผู้ดีแท้ลูก ตาย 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 เอ้ย จั่งซั้นล่ะ เจ๊ เจ๊ เจ๊อยู่เป็นเพื่อนจี๊ดหน่อยนะเจ๊นะ อยู่เป็นเพื่อนจี๊ดสักชั่วโมงหนึ่งหน่อยนะ โอ้ย สิบ้าติ อยู่ชั่วโมงหนึ่งมันก็แจ้งจ่างป่าง แต่ออกกำลังกายอยู่นี่แล้ว คันสิเป็นอยู่ชั่วโมงหนึ่งปานนั้นจี๊ด อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวเจ๊สิเข้าไปนอนก่อนเด้อจี๊ดเด้อ นั่งอยู่นี่ล่ะ คันนั่งก็นอน บุญน่ะ หม่องนอนก็บ่อึดบ่อยาก ซอกซานก็มี สวนหย่อมก็มีอยู่ใกล้นี่ อุ้ย นอน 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 ดีแล้ว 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 เอา นอนเด้อ เดี๋ยวเจ๊สิไปก่อนเด้อ บัดทีเนี่ย ไปนอนจักตื่นก่อน เดี๋ยว 7 โมงเช้าค่อยมาเจอกันนะจี๊ดเด้อ ไปละ เดี๋ยวรอก่อนเจ๊ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจี๊ดไปด้วย โอ้ย จะมาปล่อยกันไว้ยังไงเนี่ยเจ๊เอ้ย โอ้ย เอ๊ะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ก่อน มันสบายว่ะ พื้นตรงเนี้ย มันสบายกว่าคอนโดอีกว่ะ โอ้ย ปิดประตูละจี๊ด นอนอยู่ข้างนอกละ ชุบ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  อุ้ยโห เกือบพุงแตก ฮะ นั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่าว่ะ ห้องน้ำยิ่งดีกว่าอีก เย็นสบาย เฮ้ย เอา ตามสบายเลยจี๊ด บาดทีนี่ ตื่นอีหยังก็บ่รู้ เจ๊ไปละ ง่วงนอน เอา คันซั้นก็นั่งอยู่นี่ละ ปิดไฟเอาเองเด้อจี๊ดเด้อ ไปแล้วล่ะ เจ๊บ่อยู่แล้ว เจ๊ง่วงนอนแล้ว บาย